ไม่ได้แล้ว เกี่ยวอะไรกันวะเนี่ย
นี่นะครับ นี่นายพรานเจอไข่แล้ว นะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันนะว่าจะเจอตัวหรือเปล่า
เออยายยาม
คาบอยู่ตรงนู้นนะครับ ข้างล่าง
นี่ไข่นี่แพ้หนึ่ง
นายพรานบอกว่าเจอมีไข่อีกแพงนะครับก็มาดูกันว่า จะมีสองตัวหรือเปล่านะครับ หรือว่าไข่ แม่เดียวแต่สองแพ แต่ไม่ใช่นะ ถ้าแพหนึ่งมันจะมีเยอะนะมันจะมีเยอะ อันนี้ยังไม่ถึงแพนะครับ ก็อาจจะมีแพเดียวนะครับ แต่ว่าไข่คนละที่กัน
โอ้ไข่แค่แอบที่ไข่ตรงเลยโอ้ไปนู่น โอ้อยู่แพงในอีกหนึ่งไข่
เนี่ย มันยังไข่ไม่หมดนะครับ ยังไข่ไม่หมดก็ไข่เรียกไข่ราดไปนะ
ทำไมจะเอาก้อนนี้ออกได้เนี่ย ไข่อยู่ข้างในอีก
นายพรานบอกว่าไข่ยังมีไข่อยู่ข้างในอีกนะ
รูไปนู่นก็มี มันเจาะปันลงไปเลย มันโผล่ใส่นู่นเพราะรูไปนู่นอยู่ เอาเบาๆนะ
สับหัวเลย
ก็มีอุปสรรคหน่อยนะครับ ก็มีป่าไม้อันนี้ต้นก้างปลานะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ FC ทุกท่าน นะก็ยัง อยู่ที่เขตนครนายกอีกเช่นเดิมนะครับ ก็ไปไม่ไกลสักทีนะครับ ก็วนอยู่ที่ นครนายกประจินนะ ไปหยิบคาบมาให้ FC ได้รับชมหน่อย เดี๋ยว มีทีมงานนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานไป เอาคาบให้ดูนะ ว่าคาบใหญ่ไหมนะครับ
ดูนู่นไงลูกจะหายแล้วไหมล่ะ
นี่นะครับ นี่ FC โอ้ นี่ คาบยาวเลยนะครับ นี่ งูเห่านะครับ ก็สังเกตกันเนี่ยนะครับ เวลา
ไข่แอบลึกจังหลายแพร่จังอ่ะ
เหมือนที่บอกนะครับว่าเกล็ด
เฮ้ยโอ้โหเกือบโดนแล้วมั้ง
จะเป็นเหมือนเม็ดแตงนะครับ เนี่ย นะ เกล็ดเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ นะแล้วก็
ไข่หลายแพร่
สีจะเข้มกว่านะครับ บางท่านก็ไปเห็นคาบงูสิงก็บอกว่างูเห่านะครับ คาบงูสิงนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ ข้างบนมันจะมีทางเส้นๆเส้นๆนะครับเหมือนทางกระโดงหลังเขานะครับแต่ว่างูเห่าไม่มีนะครับ
ไข่
นายพรานก็จับเอาไข่ออกมาอีกนะก็ระวังระวังด้วยเพราะว่ามัน ฟักไข่มันจะดุนะครับ
มีแยกไปนู่น โอ้นู่น ไปไหนไหน โอ้ยแยกจังเลยอะ
จะเจอหรือจะเจอหรือจะอยู่หรือไม่อยู่นะครับ เดี๋ยว
น่าอยู่น่าคิดน่าอยู่
นะครับ ก็ต้องมาลุ้นไปด้วยกัน ชมกันแบบยาวๆไปเลย
คิดว่าน่าจะอยู่ เผื่อจะคนละแม่กันเนี่ยไข่เนี่ย เพราะไข่มันจะคนละแยกกันเลยแยกที่เกิด
บางท่านบอกว่านะครับกลัวจะสูญพันธุ์นะครับ จะบอกไว้ได้เลยนะครับงูเห่าไม่มีการสูญพันธุ์นะครับเพราะว่า
โอ้ไข่คนละแพกันเลยอ่ะคนละชุดคนละจุดเลยรู้ไปนู่นดิ
พวกนี้เขาจะ ไข่หลบมากนะครับบางทีก็ไปซุกไข่อยู่ใต้โคนไม้อย่างเงี้ยนะครับบางทีเราก็ไม่เห็นตามหลืบท่อตามอะไรแบบเนี้ยนะครับ
แยกดักนู่น นู่น
เพราะว่า มันเยอะจริงๆนะครับมันเยอะจริงๆนะ บริเวณนี้ก็ลงไปนี่ก็จะเป็นท้องนานะครับ ที่พี่น้อง FC ต้องมาทำกันนะครับประมาณนี้นะเนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ยนะครับ
ตันนู่นเข้าไปนู่น
ก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ
เอาไม้อันนี้
อย่าเอามือไปแหย่นะ
นี่
ก็กว่าจะเจอนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมันบางทีก็ไม่เจอนะครับเจอไข่แบบนี้บางทีก็ไม่เจอตัวนะ
แค่มือทีนะ
ไม่ใช่ว่าจะเจอนะครับ
นี่เอานี้เนี่ย
แต่ก็เป็นที่ส่วนน้อยนะครับที่ ไม่เจอตัวเนี่ยน่าจะเป็นส่วนน้อย
กรอบไหม
นี่มีไข่อีกนะครับนี่
ไม่น่าจะแม่เดียวอ่ะ
ก็ไม่น่าจะใช่แม่เดียวละแบบนี้นะครับน่าจะมีอยู่สองแม่เนาะ
เนี่ยไปรวมแม่ไปรวมรูเดียวกันแล้วเนี่ยงูเนี่ย ไปรวมเป็นที่เดียวกันแล้วเนี่ย นั่นแหละ
ก็น่าจะมีสองแม่นะครับนั่นรูนั่นนะไข่นั่นนะ
โอ้ยนี่กับใครกันเนี่ย ไม่น่าจะแม่เดียวหรอก
เนี่ยนะครับดูไข่นะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มจะเยอะขึ้นแล้วนะ สักประมาณร่วม50ใบได้แล้วนะครับ
ไม่น่าจะแม่เดียวหรอก จะรู้ไปนู่นรู
ก็ดูคาบนี่ใหญ่ๆกันเลยนะครับ
นู่นไปนู่น ไล่ดีๆใจเย็น รอกดแยกนู่นดินู่นนะแยก
มีรูไปนู่น
มาเอาใจช่วยนายพรานนะครับว่าจะเจอตัวหรือเปล่า
นู่นลูกไป ไม่น่าจะใช่แม่เดียว ไข่สองของชุดเนี้ย น่าจะไปอยู่แยกไหนแยกหนึ่งที่แถวเนี้ย ตัวแยกนั้นละ
นายพรานบอกเจอตัวนะครับ
เห็นคางขาวเลยน่ะอย่าไปลึกเด้อนู่นน่ะตื่น
ไหนหนี
คางขาวแล้วเอาเก็บไข่ ไข่ก็ทำก่อนสองแผงนั่นน่ะสอง
อันนี้เดี๋ยวนายพรานก็จะเก็บไข่ไปต้มนะครับ
ไปต้มยังไงเนี่ย จะไปเพาะพันธุ์
ตัวแล้ว
นายพรานบอกเจอตัวแล้ว
ไม่มีรูละรูล่างนี่ทางนี้รูนะ
นะ โน่นนะครับ
นี่คือกูเลยนะ
เอาถุงมา
ก็ดูกันเพราะว่ามันจะมีกี่ตัวนะครับ
ไข่มันสองชุดเลยนะ
ชุดนี้แตกแล้วเนี่ย
เล็กกว่าของเราอีก <laughs> ไปเอาไอ้ขอมาดิป่ะ พอหยิบขอให้หน่อยป่ะ
สองชุดนะไม่ใช่ชุดเดียวนะ
มันก็น่าจะมีสองตัวแหละ
มันมีรูนี่อยู่ใจเย็น
ไข่เป็นสองชุดนะ
ให้เซียนจับให้เซียนจับ
ไข่สองชุดไม่ใช่ชุดเดียว หัวใหญ่ไม่เล็กนะเอาดีๆ หัวใหญ่นะหัวไม่เล็กนะ หัวไม่เล็กนะ
ก็เท่ากับคาบมัน
ไม่เล็กนะหัวใหญ่นะ <laughs> ไม่น่าจะคาบเดียวหรอกไม่น่าจะตัวเดียว
ดูนะครับนี่นี่
ดุนะครับพี่น้อง
นี่ นี่
มันมีรูลงอีกมันต้องมีไข่มันมีอีกเชื่อดิ
นะ
ใจเย็น ไปเข้ารูเข้าถุงเข้าถุง ไปไปเข้าถุง ไปไปไปเข้าถุงเข้าถุง เข้าถุงไป
ก็ดูอยู่นะครับ FC นี่ดูนะ
นั่น เป็นไงเป็นไง
เอาเข้าถุง
ขอเก็บไข่แอบดีๆลงใช้หนุนดิ
ก็
ไข่ที่แตกอะปอย
เข้าถุงเข้าถุง
โอ้ยมันเข้ากัน
มีรูมั้งนี่หมดมีหมด
ไปเข้าถุงเข้าถุง
ไข่ไม่น่าจะชุดเดียว
ไป ไปเข้าไป ไปไปไป
จะว่าง่ายสอนง่ายนั่นแหละลูกเอ้ย อ้าวแล้วโน่นตัวอะไรอยู่ข้างในอีกตัวกันล่ะ ฮะ
ก็
เฮ้ยไข่คนละที่แล้วเนี่ย
เข้าแล้ว เข้าแล้ว
เอ้ยหลายแม่ว่ะ
ไข่คนละที่แล้วเนี่ย
มีไข่อีกแผงหนึ่งอ่ะ เปิดตรงนี้ก่อนดิเดี๋ยวรูหาย
เนี่ยตรงนี้ก็มีรูอีก
มันมีรูมานี่อยู่เอาจอบฟันตรงนี้ดิ
ใช่เพราะมันมีตัวอยู่อีก ไข่คนละแม่แล้วไม่ใช่แม่เดียวกันแล้ว
เอาเนี่ยเอาออกไปห่างๆเนี่ย
คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ
ดึงออกไปเยอะๆเลย
ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับ
ไม่ใช่แม่เดียวแล้วมันไข่มันของที่แล้วอ่ะ
ก็ อันนี้หนึ่งตัวแล้วนะครับ
อย่าเพิ่งเปิดอย่างนั้นเดี๋ยวหายเดี๋ยวรูหายรูมางี้อยู่ปล่อยก่อน ตามรูนู้นเลย ตามรูไข่ก่อนเลยน่ะแล้วก็ รูนี้หายเลย
มีรูลงไปอยู่
ก็มาลุ้นไปกันต่อนะครับ เพราะว่าเจอไข่อีกนะครับ ว่าคนละที่กัน มันอยู่รูเดียวกันนะครับแต่ว่าจะวางไข่อยู่คนละที่กัน นายพรานก็กำลังเอาไข่ออกมาอีกนะครับ
นี่ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดิค่อยๆไล่ทีละจุด เดี๋ยวหายหมด
นี่ก็เป็นวิถีของนายพรานนะครับ มาจับงูออกให้ชาวนา
แป๊ดเลยปะ
ระวังระวังมัน นี่อีกหนึ่งแพนะครับอีกหนึ่งแพ ก็ตัวหนึ่งตัวแล้วนะครับแต่ว่าไข่เยอะอยู่นะครับสำหรับรูนี้นะครับไข่ขั้นต่ำนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณร่วม100 ใบนะครับเนี่ย ก็อันนี้ก็ขึ้นมาอีกประมาณสัก20กว่าใบนะครับ ก็น่าจะเยอะอยู่นะ น่าจะร่วม100นะครับ
ไม่รู้ไปก่อน น่ามันใช่แม่เดียวกันหรอกเชื่อดิ
อุ้ยเชียเจอไข่เยอะมั้งเนี่ย
ไข่ก็
มีไข่แฝงนึงเนี่ย
เออน่ะ ไข่ก็น่ะ
มีไข่อีกนะครับเนี่ยเอาดู
ไม่ใช่แม่เดียวกันหรอก
นะครับก็
เพราะรูนไปนี่เกิด
นายพรานบอกเจอไข่อีกนะ ก็เบ็ดเสร็จแล้วรูนี้นะครับ ขั้นต่ำก็เป็น100 ใบแน่นอนนะครับ FC นี่นะครับเราเห็นไข่แล้ว
เนี่ยไข่กันเนี่ย
เราเห็นไข่แล้วไข่มันแตกแล้วเนี่ย
เพราะไข่มันอยู่คู่กันเลย
อ๋อเนี่ยตัวมันเริ่มเป็นตัวแล้วครับมันเริ่มเป็นตัวแล้วก็อีกประมาณสัก
แม่มันอยู่ไข่ท้องใกล้กัน
เดือนหนึ่งนะครับ น่าจะ
ไม่มีแยกทางนี้แหละต้องหลบตรงนี้
ออกจากไข่นะครับ
ตันเหรอตรงนั้น
ฮะ
ตรงนั้นตันค่ะ
ตัน
นี่ไล่จากข้างล่างขึ้น
ไล่รูล่างขึ้นอีก จริง กี่ใบ หมดยังไข่ นี่ไง ไข่อะ หลบแถวนี้แหละตัว ขอเกาะวะไม่เขีย ไข่คนละที่กันเลย
มีอีกหนึ่งใบ นะครับดูกันว่าจะมีอีกกี่ใบ
ก็อีกไกลกว่านี้
ไข่ดี
มาดูกันนะครับว่า <laughs> จะเจอตัวกี่ตัวนะครับไข่ร่วม100 ใบนะครับ มาลุ้นไปด้วยกัน
ดูไปนี่ รูนี้ไม่ได้ขุดโครงนี้
แต่บางทีอยู่ใกล้หนองแบบนี้นะครับเขาก็จะลงออกไปกินน้ำนะครับ แล้วก็บางทียังไม่ได้กลับเข้ามานะก็ยังจะอยู่ในบริเวณแถวแถบนี้นะครับ
นี่อยู่นี่เนี่ยเปล่าตัวอยู่นี่ยะ นี่ตัวอยู่นี่ยะ
นายพรานบอกเจออีกแล้วนะครับเจอตัวแล้วนะครับ
อยู่นี่
มันหลบตรงนี้
ดูมันวกไปวกมาไล่ให้ทั่วเลยทุกจุดเลยอ่ะ
เนี่ย
นายพรานบอกเจอแล้วนะครับ นี่อีกหนึ่งตัวนะครับเราเห็นแล้ว
สูงมะ ตรงนี้ยังไม่สุดนะตรงนี้ไม่รู้นะ
นั่นนะ เห็นแล้วนะครับนะเห็นตัวแล้ว อันนี้ก็อาจจะใหญ่หน่อยนะครับ
เอาส่งมาวางหลบปากหน่อยเดียว
อย่าทำคาบไม่น่าจะคาบไข่ก็ยังบอกไม่น่าจะไข่แค่นี้หรอก
นะครับ ตัวนี้ก็
ใหญ่อะ
พอได้นะครับ
แม่จับกูด้วยนะ
มันเหลือตรงพวกนี้โครง หนีสุดกูอะ
ออกมา ท้องอยู่นี่หว่าไข่ไม่สุด
ใหญ่อยู่ คนละแม่แล้วเนี่ย
คนละแม่เนี่ยมันยังไข่ไม่สุดเลย
ยังไม่สุดเลยเนี่ย คนละแม่เนี่ยต้องมีอีก
ไป
ก็เดี๋ยวมาลุ้นไปด้วยกันอันนี้อาจ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับ FC ก็รับชมอย่างจุใจเลยแน่นอน
ซี
นะครับ
มาซี
ดูแล้วคนละแม่เนี่ย
ยังไข่อยู่เลยตัวเนี้ย
อันนี้ก็น่าจะเป็นจุดศูนย์รวมของเขานะครับที่เขาจะมาอยู่ในบริเวณนี้เยอะนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับเนี่ย
น่า
อ๋อแต่ดุนะครับนี่
ดู
นะ
ลงไปโน่น ลงไป
นั่นน่ะ
นะครับ เอาพวกกดแล้วก็ดึง ออกมาเลย มัน
ใจเย็นไม่ต้องรีบ
ช้ามันอันตราย
ไปมันกันไปมันกันไปมันกัน
มันไม่ออกหรอกมันติดไอ้นี่อยู่เอาพวกกด
พันอยู่
มันติดอยู่เผลอๆอาจจะมีอยู่สองตัวนะ
ปล่อยมันมีสองตัวหรือเปล่าไม่รู้มันเกี่ยวหาง
มันน่าจะเกี่ยวกันอยู่หรือว่า
พันกันอยู่เปล่าไม่รู้
หางมันจะไปพันกันอยู่นะครับก็เดี๋ยวต้องขุด
เงียบฟัง
อย่างเนี้ย อาจจะเกี่ยวกันอยู่
นี่ อันนี้ก็ กำลังไข่นะครับ
ต้องดูให้สุดนี่ไม่สุดรู้นะ
ตัวนี้ยังไม่ไข่
มีอย่างนี้อีก
ยังไม่ไข่ตัวเนี้ย เนี่ย
ก็มาลุ้นกันอันนี้ก็ตัวที่สองนะครับ FC
ไม่ดิน ขุดเลยขุดเลยไม่ต้องไปนี่นะหาย ขุดเลย งูมันอยู่โคกนี้แหละมันไม่ไปไหนหรอก
ดูไปอีกแล้ว
เผื่อมีย้อนลงอีกนะรู้มาเงี้ยแล้ววกกลับมา
จ้าเอ๋ มันต้องมีตัวไปอีกสิเพราะไข่มันไหล
ก็
ดูแล้วไม่น่าจะชุดเดียว
ทำการขุดต่อนะ เพราะว่าไข่มันเยอะมากนะครับไข่มันเยอะมากแล้วเจอตัวแค่สองตัว มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ
ได้สุดยังรูนู้นอ่ะ
เนี่ยมีโพรงข้างบน ยังอันนี้นี่อะไร
ไอ้พวกที่เอาตัวออกมาเมื่อกี้เนี่ย
สุดแล้วนี่มันขึ้นนี่อีกแล้ว โพรงอ่ะ เฮ้ย เอาดีเอาดีดีเอาดี เนี่ยเกาะบนอ่ะ ไม่น่าจะไข่แม่เดียวนะ
เอามือไปจก
ตรงบนเนี่ยบนลูกเดียว อันนี้ไม่มีใช่ไหม ไม่มี ขึ้นโพงเลย ดูไปป่ะ
เอาไม้มาดิเนี่ยแหลมๆอ่ะเล็กๆเอามา
ไม่ดูไป ตันนี่หว่า มันก็ประมาทมัน
ซ้ายขวา
ลุ้นไปอีกนะครับว่าจะตันหรือว่าจะมีรูไปต่อ จะไปต่อหรือจะพอสำนี้นะครับ <laughs>
แต่ข้าวก็มีแค่สองร้อยแหละ
โอ้ น่าจะพอสำนี้นะครับเดี๋ยวก็
น่าจะพอสำนี้แหละครับ
ทีมงานก็จะทำการกบให้นะครับ นี่นะครับ FC ดูไข่ นะชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับไข่นี่ก็นะครับเป็น
แม่ไม่ได้ไข่เยอะขนาดนี้เนาะ
ไข่ไม่สุดด้วยนะแม่นะ
ร้อย นะครับนะ เยอะนะครับ นี่ดูนะครับ เฉพาะไข่นี่ก็น่าอยู่ประมาณสัก2 โลนะครับ2 โลได้2 โลกว่า นะครับ ก็ยังอยู่ที่หลังวัดหนองบัวขอนอีกเช่นเดิมนะครับเนี่ย วัดเนาะ
ท้ายรายการ
ครับก็
ตัว
ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับและรับชมนะครับในคลิปนี้นะก็จับออกให้ชาวนานะครับได้ไป2ตัวนะครับแล้วก็ไข่อีกร่วม100 ใบนะครับ ก็เดี๋ยว ไปรับชมกันต่อใน EP หน้านะครับมาลุ้นกันนะครับว่า EP หน้าเราจะเจอกันอีกไหมนะครับถ้าเราเจอเราก็จะลงให้ FC ได้รับชมกันนะครับก็ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์นะครับก็ฝากไปติดตามนะครับใน ช่อง YouTube นะครับพิมพ์ไปว่าเกษมศักดิ์นะครับก็ ไปติดตามผลงานกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ